อันยองทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูพัฒนาการการ up skill ของตัวเราเองกันนะคะ skill แรกที่เราจะ up ในวันนี้ก็คือ skill การปักผ้าค่ะ ก็คือจะเป็น feel แบบว่าเอาด้ายมาปักผ้าเป็นลวดลายที่มันสวยงาม ตามที่ทุกคนเห็นก็คือส่วนมากจะเห็นในซีรีส์จีนนะคะจะเป็นแบบมีจะเป็นแบบผู้หญิงที่แบบชอบเรียบร้อยเรียบร้อย character เขาจะชอบมานั่งปักผ้าเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยดูก็แบบอยากอยากปักเหมือนกัน ก็เลยมาเลือก skill นี้ในการ up พร้อมกับทุกคน ใครที่อยากจะปักผ้าพร้อมกับเราก็ลองมาเรียนรู้ปักผ้ากับเราได้นะคะ ถึงจะแบบการวางแผนการเรียนรู้ skill อาจจะงงๆดอกด้อยดอกด้อยหน่อยก็ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในการปักผ้าในชีวิต เราก็จะหาจากอินเทอร์เน็ตว่าเราจะเริ่มปักผ้ายังไงบ้าง อย่างแบบวิธีการปักผ้า อุปกรณ์การปักผ้าอะไรอย่างนี้เลยทั้งหมดนี้ข้อมูลทั้งหมดคือหาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆนะคะ มันอาจจะไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ว่าอุ้ยควรทำแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มวางแผนการ up skill ปักผ้ากันค่ะ งั้นไปดูกัน let's go เอาล่ะนะคะ เราก็ได้อุปกรณ์ในการปักผ้ากันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกที่เรามีและสำคัญที่สุดคือเข็ม แป๊บนึงนะ เข็มอยู่ไหน โอเคค่ะ หลังจากที่เราหาเข็มมาเนิ่นนาน เราทำหล่นไว้ <laughs> ก็คืออยู่นี่ เข็มเรา นี่ มันคือเข็มเย็บผ้าอย่างนั้นยังไงล่ะ ชิงๆ แล้วก็ด้าย เราจะเลือกด้ายม่วงในการฝึกเย็บผ้านะคะ ไม่ใช่เย็บสิ ปักผ้า เออ ฝึกปักผ้านะคะ เป็นด้ายแบบเย็บผ้าปกติเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรึงผ้าที่ตรึงผ้าเอาไว้ให้มันแบบผ้าตึงๆ เวลาเราปักแล้วมันจะได้ง่ายต่อการปัก โอเคค่ะ มันเป็นอย่างนี้ เอ้ย เราสามารถเอาออกได้โดยการหมุนตรงนี้ ฟึบฟึบนี่ อันนี้ค่ะที่ตึงผ้า ต่อมานะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กับเข็มเลยก็คือผ้านั่นเอง ถ้าไม่มีผ้าเราก็ไม่สามารถปักได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ค่ะเราใช้ผ้าเช็ดหน้าที่เราไม่ได้ใช้ตั้งแต่ประถมแล้ว ก็เลยเอามาปักเล่นนะคะ อุปกรณ์เราก็ครบแล้ว เข็มด้ายผ้าแล้วก็ที่ตึงผ้าเรียบร้อยแล้ว งั้นเรามาปักผ้ากันเลย let's go ก่อนอื่นเลย เราต้องร่างภาพก่อน ก่อนที่จะเราจะปัก ก็คือเดี๋ยวเราจะร่างเป็นเส้นตรงเพื่อที่จะเป็นฝึกปักลายผ้าแต่ละลายกันนะคะ ขออนุญาตร่างเป็นเส้นตรงก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้เส้นตรงแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นตามในนี้เขาจะมีเส้นโค้งด้วย เดี๋ยวเราจะร่างเส้นโค้งด้วย เพื่อที่จะไปฝึกทำให้มันโค้ง แล้วก็มีแบบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ปักกัน วิอันนี้มันเป็น feel ด้นถอยหลังหรือเปล่านะ ถ้าไทยเขาเรียก เออ อันนี้ด้นถอยหลังเราเคยทำ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกัน อะไรนะคะ พอเราสอยได้อะไรเสร็จเรามาดูคลิปกันว่า มันเริ่มยังไง อ่าถ้าดูจากคลิปแล้วก็ อืม ง่ายอยู่ โอเค เรามาลอง ทำกัน จุดเริ่มต้นมันก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาด้ายไปวางไว้ข้างหลัง นี่ข้างหลังนี้ แล้วก็จึ๊บอย่างนี้เริ่มขึ้น แล้วก็ ดึง แล้วเราก็กะปริมาณให้มันแบบห่างกันเท่าไหร่ อย่างนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็วางไว้ให้มันแบบเสมอๆกัน ฟิว อุ้ยไม่เท่ากันแย่ละ ฟิว นี่นะคะคน ทำไปเรื่อยๆ ฟิว เอาแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำด้นถอยหลังกันเสร็จแล้ว เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำเป็นด้ายแบบนี้ เดี๋ยวนะมันเริ่มยังไงนะ อ่า มันคล้ายๆด้นถอยหลังเลยทุกคนดูสิ มันจะเป็นแบบ feel แบบขึ้นลงแล้วก็ เวลาแบบขึ้นลงอีกทีเราก็อย่าเพิ่งลงสุดเราก็ค่อยผ่านตรงกลาง feel นี้ โอเค เรามาลองทำกัน อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะทุกคน ฟึบ อันนี้ อ๋อ อันนี้มันอาจจะทำเป็นแนวแบบว่าโค้งๆได้ง่ายอะไรนี้หรือเปล่า แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ อือ แล้วก็อย่าเพิ่งแบบดึงสุดนะ เรา เราก็ใส่สอยขึ้นไปข้างบนส่วนทางอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ค่อยดึงสุด มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิม ก็คือ เราก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงกับ ระยะประมาณเหมือนเดิม เท่า เท่ากัน ใช่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็ขึ้นแล้วลงอย่าเพิ่งสุดแล้วเราก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ค่อยดึงสุด อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้ ผ้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ <laughs> เออ แต่ แต่ แต่มันก็น่าจะสวยอะเปล่า ฟิลนั้น อุ้ย แต่มัน เออ แต่มันสวยกว่าด้นถอยหลังนะทุกคนดูดิ ถ้าไม่นับว่าผ้าเรามันไม่ค่อยดี ถ้าสมมติผ้าดีๆมันจะไม่ ไม่แบบรูใหญ่ขนาดนี้ ใช่ อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็สวยดีนะ งั้นเราไปด้ายถัดไปเลยดีกว่า Let's go เรามาทำแบบที่สามกันก่อนดีกว่า แบบที่สามนะคะ มันก็จะคล้ายๆแบบที่สองหรือเปล่า แต่มันจะเป็นแบบดึงสุด แล้วก็ลงสุด แล้วก็ขึ้นสุด เรามาลองทำกัน ที่ เออปักเคยเป็นด้นถอยหลังแบบนี้ สุดแล้ว แล้วก็แทงเข้าไปจากข้างล่างอีกทีหนึ่ง ตรงกลางแหละ อ๋อ จะเป็น feel แบบว่าเหมือน เหมือนถักเปีย คล้ายๆ feel ถักเปียเหมือนกันนะเนี่ย ทำอย่างนี้ แล้วก็ อ๋อ มัน ขึ้น ให้มันแบบ ตรงกลางได้ อันนี้เราก็จะได้เป็น feel นี้ เอาแล้วนะคะ เมื่อเราปักเสร็จแล้วมันจะเป็น feel แบบนี้ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ เอาแล้วนะคะ มาถึงลายที่สี่กันแล้ว ลายปักที่สี่ อันนี้จะเป็นแนวแบบจุดๆ อันนี้เขาก็จะขึ้นแล้วก็หมุนก่อน อ๋อ หมุนเสร็จแล้วก็ค่อยปักลง อ่ะ โอเค ปึ๊บ ก็คือขึ้นแล้วก็เอาด้ายหมุน แล้วก็ปักลง เดี๋ยวจะลองมาทำดู เอาแล้วนะคะ นี่คือผลประกอบการจากวันแรกที่เราฝึกมา เราฝึกสี่ สี่รูปแบบในการปัก คือด้นถอยหลังกับอ่าอะไรที่มันเป็นแบบว่าปักข้างหน้าแล้วก็ย้อนไปข้างหลังดูนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปักถักเปียแล้วกัน เรียกว่าถักเปีย เพราะว่าจริงๆอ่ะ ผลรูปแบบออกมามันจะคล้ายๆถักเปีย อันนี้จะเป็นน้องจุด จริงๆนี่ อันนี้คือทำได้ที่เหลือ อุ้ย นี่ จริงๆมันสำเร็จอันนึง เพราะว่าที่เหลือไม่ใช่ว่าฝีมือเรามันเป็นแบบผ้ามันไม่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาผ้าที่มันหนากว่านี้มาลองทำจุดอีกรอบนึง แก้ แก้ไข <laughs> มันเป็นเพราะผ้า คือเราทำได้เชื่อเรา รอ รอดูพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำวันที่สองอีกแบบนึงให้ วันที่สองเราจะทำให้มันสวยกว่าวันแรก โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ค่ะมาเข้าสู่วันที่สองกันเลยนะคะ วันที่สองของเราก็คือเราจะมาทำการปักลูกปักแบบเมื่อวานเลย ก็คือเราจะฝึกทำของเมื่อวาน อันนี้จะเป็นด้นถอยหลัง ด้ายนี้ก็จะเป็นด้ายโค้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นด้าย ด้ายเปียของเมื่อวาน แล้วก็จุด จุดอันนี้เราต้องแก้ตัว เมื่อวานมันจริงๆมันเป็นเพราะผ้า เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นแบบผ้าที่มันหนากว่าเมื่อวานแล้ว โอเค อันนี้ทำได้แน่นอน อันนี้จุดมันจะมีตัวเลขบอกก็คือเราจะหมุนหนึ่งทบสองทบสามทบสี่ทบนะคะ ตอนหมุนผ้า มาเรามาทำด้นถอยหลังกัน จริงๆเราก็แอบเริ่มมาอันนึงละ Let's go ทำด้นถอยหลังกันก่อนนะครับ ชู เอาละนะคะทุกคนนี่ค่ะ ฝีมือการด้นถอยหลังครั้งที่สองและครั้งที่สามดูความพัฒนา มันก็โอเคขึ้นหรือเปล่า เนี่ยแต่เห็นตอนท้ายไหมแบบอุ้ยมันสวยขึ้นนะ แบบหลัง แรกๆมันก็จะเละหน่อย ท้ายก็เริ่มสวยขึ้นแล้วก็โอเคค่ะ ถ้าเปรียบกับเมื่อวานแล้วก็โอเคกว่าเมื่อวานมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลองทำโค้งกันนะคะ มาทำอันที่สองกันที่มันเป็นลูกคลื่น ลงเสร็จปั๊บ แล้วมันก็ลงไม่สุดแล้วเราก็ขึ้นอีกรอบนึง เป็นนี้ ชึบอ่ะ ลงกัน เสร็จแล้ว แล้วก็ ลงอีกรอบ นี้ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไม่สุดแล้วก็ก็ ขึ้นอีกรอบหนึ่ง อันนี้ นี่ไง มันก็จะได้เป็นแบบพันๆกัน อันที่สามอะมันปักคล้ายๆอันที่สองเลย แต่อันที่สามมันจะเป็นแบบปักสุด แล้วก็ค่อย ขึ้นแทรกกลางระหว่างได้อันนี้ แล้วก็ไปสุดอย่างนี้ ใช่ คล้ายเปีย เพื่อนจะเห็นหรือเปล่า ไม่รู้เราปักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าวิมันใช่เปียเปล่า ไม่แต่มันคล้ายเปียจริงๆนะหรือเปล่า อะไรนะคะ หลังจาก ลายปักที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ วิรู้สึกว่าปักดูดีกว่าเมื่อวาน เนี่ยมันจะเป็นแบบรอยเปียๆแล้วเรียกว่าเป็นแบบลายปักเปีย ต่อไปจะเป็นจุดที่แบบรู้สึกว่ายากที่สุดละ งั้นไปกัน มาปัก ลายที่สี่กัน ก็คือลายจุด จุดๆแล้วก็จะมีแบบน้อง โผล่ออกมานะครับ อุ้ยแต่ปักลายที่สี่มันน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราต้องวางอย่างนี้ แล้วก็หมุนอย่างนี้หนึ่งทบ แล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ ดึงด้ายลงจากข้างล่าง ใช่ไหม ก็ถ้าติดไปก็ มันเป็นลายปักที่ยากอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย ได้แล้วนี่แล้วมันก็จะมีน้องโผล่ออกมา เป็นจุดโอเค อันนี้มา ม้วนสองทบ สองทบกันนะครับ แล้วก็วางก่อน เราต้องวาง วางเสร็จแล้วเราก็ม้วน หนึ่ง สอง ก็วาง ไว้ตรงนี้ ฟึบ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ ดึง ฮ่าสวยสวยมาก น่ารักสุดๆดูสิ ฮ่าน่ารัก แล้วก็ม้วนสามทบหนึ่งสองสาม ก็ปึ๊บ แค่นี้ ไป อย่างนี้ แล้วก็ดึงลง ที่สามไม่สำเร็จเอาไหม เอาแล้วนะคะลายปักที่สี่ เราก็ได้กันมาแล้ว <laughs> จริงๆตอนแรกเรากะจะเอ้ยฝึกสองรอบน่าจะได้มั้ง ไม่ใช่ลองดูความผิดพลาดตรงนี้สิอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราปักผิดมันสิเนี่ยมันขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยทุกคน <laughs> เราคือเหมือน feel แบบว่ามันทำผิดแค่นิดเดียวมันจะเป็นแบบนี้เลยเว้ย แต่ถ้าถูกต้องอ่ะจะเป็นจุดแบบนี้ นี่ลายจุดแบบนี้ เห็นจุดอันนี้อันเนี้ยสวยๆมันจะเป็นแบบ วงทรงก้นหอยหรือเปล่าเอออันนี้เราก็ฝึกนอบรอบนะคะนี่อันเนี้ยอันเนี้ยผิด อันเนี้ยผิดพลาดส่วนอันเนี้ยถูกเห็นไหมมันจะเป็นสวยๆน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ย เอาไว้เป็น feel ทำเป็นดอกไม้หรือว่าจะเป็นเกสรก็ได้เนาะอืม เป็นอย่างนี้วันที่สองก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ลองดูความแตกต่างจากวันแรกและวันที่สองนะคะ อันนี้คือ วันแรก เดี๋ยวนะวันแรก นี่ วันแรก เออวันแรกอันเนี้ยมันผิดพลาดเพราะด้ายมันบางเห็นไหมเออ นี่วันแรกนะคะก็แบบสเปะสปะเบี้ยวๆหน่อย อันนี้คือวันที่สอง เห็นไหมเห็นได้ชัดเลยเนาะ <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองเนาะ โอเคให้ทุกคนตัดสินแล้วกันว่าเราพัฒนาดีขึ้นหรือว่าพัฒนาถอยหลัง งั้น เราไปดูวันที่สามกันเลยค่ะ